คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ปู่เทพ
สวัสดีค่ะ
จุงกะ
ห้วย
ลุ่มน้ำห้วยทับทัน
นะครับ
ทับทัน
ครับผมวันนี้มาหอดค่ำๆมืดๆครับ
ครับ
บรรยากาศกำลังดีเลย
กำลังดี
ครับ
วันนี้แอดแต่ละช่องนะครับ
ครับ
นำทีมโดยประวัติวันวิน
ครับ
นะครับพี่นิวคนสุรินทร์ไทยแลนด์เด้อ
ครับ
แล้วก็คนสุรินทร์ทีวี
ครับ
ครับพี่พองพองอ้ายพองพองบาวติแกน
ครับ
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 แล้วก็สาวเพชร
เออ
แล้วก็
ครับ
บาวอุกกะลัน
กลั่นคำ
นะครับ
ค่ะ
วันนี้ติดตามทิพสถานปู่เทพ
ค่ะ
ค่ำๆแดดลมลมตก
ครับ
ค่ะ
นะครับกำลังจะไปที่บ้านสวนเตรียมของใส่รถและรอ
ครับ
รอ
นะครับรอก็เลย วันนี้แอดไปถ่ายทำหลายช่องนะครับสำหรับพี่น้องที่กำลังติดตามดูอยู่ในขณะนี้
ครับ
กดกำลังใจนะครับกดไลค์กดแชร์ให้กับแอดแต่ละช่องนะครับ
ครับ
ที่เดินทางนะครับยุงกัดบ้าง
อืม
น้ำควันบ้าง
อืม
น้ำมันรถบ้างในค่าอยู่ค่ากินนะครับเพื่อหาแนวทางให้กับ
ครับ
FC ผู้ที่รอชมอยู่ทางบ้าน เป็นกำลังใจให้กันและกันครับ วันนี้มาเป็นทีมนะครับทีมใหญ่ของเรานะครับระหว่างบุรีรัมย์
ครับ ครับ
กับสุรินทร์แล้วก็ศรีสะเกษบางส่วน นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชม ครับขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์ ขอบคุณทุกท่านที่กดแชร์ให้กับแอด นะครับเพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำงานในการหาคลิปนะครับให้กับ FC ผู้ที่ดูอยู่ทางบ้าน ขอคุณพ่อคุณแม่นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจนะครับที่เราจะเชื่อและศรัทธาด้วยเหตุและผล
ครับ
ครับที่นี่ก็คือทิพสถานปู่เทพครับ บางครั้งบางคนนะครับก็เคยเข้ามาดูแล้วแต่งวดเมื่อกี้วันที่16ที่ผ่านมา
ต้อง
นะครับปู่เทพฟาดไป53เม็ดเดียวเลย
ครับ
เม็ดเดียว
ครับ
ขึ้นเม็ดเดียวเนาะ
ครับฟาดไป53แบบ
แต้มเดียว
ลูกศิษย์ร้องไห้โฮเลยครับ
ครับ
ไม่คิดว่ามันจะขึ้นแค่แต้มเดียว
แต้มเดียวเอง
63
นะครับ
ค่ะ
63กราบขออภัยพี่น้องบางครั้งคนเราร่ำรวยนะครับไม่เหมือนกัน นิ้วมือยาวสั้นไม่เท่ากัน
ค่ะ
บุญวาสนาปู่เทพนะครับคงไม่ จะ คิดว่าคงจะได้นำพาพี่น้อง FC พ่อแม่ผู้ที่อยู่ทั้งบ้าน นะครับปลดหนี้เปลื้องสินไปพร้อมๆกัน งวดนี้ยังฟันธงอยู่ที่53อีกเหมือนเดิมครับ
ค่ะ
ตัวเดิม
ตัวเดิม
ครับงวดนี้ยังฟันธงอยู่ที่53อยู่เหมือนเดิมวงเล็บไว้เลยครับขีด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 ไว้เลยปู่เทพไม่ยอมนะครับไม่ยอมแต่3 ตัวก็คือนะครับพี่น้องฟังให้ดีนะครับ
อืม อืม ครับ
3ตัวเลขงวดนี้หามแน่นอนครับ
อืม
หามแน่ๆยังไงก็ต้องหาม
ครับ
นะครับผมคิดว่า ผมให้ไป53มันขึ้นเป็น63แต้มเดียว
ค่ะ
ถ้าผมให้53วันนี้พี่น้องไม่ต้องขึ้นเป็น54นะครับเอา53เหมือนเดิมแต่เลข3ตัวก็คือ 665ครับหามแน่นะครับ
665
แม่น665นะครับหามแน่เพราะว่าหลังจากบวงสรวงท้าววิรูปักษ์ นะครับรู้สึกว่ามีนิมิตที่ดีมาก
ครับ
ครับ
บอกว่าปู่เทพอย่าถอยนะครับอย่าถอยนะครับสู้เป็นกำลังใจให้กับ FC ที่ติดตามนะครับ ที่ติดตามปู่เทพอยู่ตลอดเวลานะครับขอบคุณคนสุรินทร์ทีวี
ครับ
ขอบคุณพีนิวคนนินไทยแลนด์ขอบคุณไอ้บองปองและบ่าวที่แก่น นะครับแล้วก็เพชรพารวยแล้วก็บ่าวอุกลัน
ครับ
ค่ะ
นะครับวันนี้มาตามให้กับพี่น้อง FC ผู้ที่อยู่ทั้งบ้าน
ครับ
พี่น้องแคปหน้าจอเด้อ
ครับ
ค่ะ
นะครับ บอกว่าต้องเขียนลงที่ใบเสน่ห์จันแดงเท่านั้น
ใบเสน่ห์
อ
ครับใบ
จันแดง
๋อ
เสน่ห์จันแดง
ครับ
ถึงจะอยู่ถึงจะออกนะครับ
ครับถึงจะอยู่ถึงจะออก
อืม
ลองดูซิว่าเสน่ห์จันแดงอยู่กับเรามาเป็นสิบสิบปี
ครับ
นะครับลองเขียนใส่ดูซิ
ครับ
นะครับไอ้หนูลองเขียนใส่ดูซิ
ครับ
อืม
ผมก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้น ซัดดูจักบาทเบิงพี่น้อง
ค่ะ
ครับ
เบิงแคปหน้าจอเอาไว้นะครับ
แคปไว้แคปไว้
เขียนตัวยังไงเลย
ครับไปเด้อ
เก็บไว้เลยนะครับงวดวันที่
เขียนตัวใหญ่ๆเลย
2
ตัวใหญ่ๆเลยครับ
มกราคม 2568
โอ้ตัวใหญ่ๆเลย
ตัวใหญ่ๆเด้อ
เขียนยันก่อน
ปู
ยัน ตรงยันก่อน
ยันคำว่ารวยก่อน
รวยรวยรวย
เขียนยันก่อนติ
เขียนยันก่อน
รวยรวยรวย
ครับ คำว่ารวยก่อน
อืม
รวย
จากนั้นก็สิมีเลข53วงกลมไว้นี้
ข้างใต้ข้างใต้กันหน่อย
รวยกับตัวใหญ่ๆเลย
ครับ
เห็นตัวนี้ข้างใต้แล้วครับปู
เออ
ตัวทอ
ตัวทองฟ้าเงิน
ตัวเท่าฟ้าองค์กันเลย
ฟ้าเงินเลย
ฝาเงินเลย
5
53
โอ้ชัดเจนเลย
53 มันบ่หนีไปไส
ครับ บ่หนีบ่ยอมครับบ่ออกบ่ได้
บ่ออกบ่ยอม
ครับ แล้วก็665
ว่าหามกับเบิด
665
ครับ พี่น้องเห็นบ่ เอาทดสอบเบิ่ง
ที่ชัดบ่เนาะบาดนี้เนาะ
สัตว์บ่เอ่ย
สัตว์บ่เอ่ยซูมซูมกันเด้อ้ซูมกัน
โอ บ่ค่อยชัดนะครับ
ซูมกัน
สัตว์บ่ครับนี่
ตัวใหญ่กว่านี้บ่ได้บ่
โอ้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมซูมกัน
เอาสีเขียวใส่สีเขียว
เอา
มาเอาสีเขียวมา
เอา
ต้อง
เบิ่งพี่โอ
สีเขียวซ้ำให้
ซ้ำ
ชัดอยู่ครับชัดอยู่ครับ
จังอัน
ผมก็ว่าสัตว์อยู่เลย
เออ โอเค
สีน้ำเงิน
สีน้ำเงินดีกว่า
สีน้ำเงินซ้ำ
ซ้ำเบิ่งเนี่ย
อ่ะซ้ำมึงอีก
โอ้สีนี่ใช้ได้ใช้ได้พี่โอ
อืม
คุณตาคุณยายที่เป็น FC ปู่เทพอย่าท้อนะครับ ปู่เทพให้ไปแล้ว53มันออก63งวดนี้บ่หนี
เขาโคหาแล้ว
ครับปู่เทพสิเอาให้พี่น้องจนได้ล่ะนะครับ
สีน้ำเงิน อันนี้ชัดแล้ว
ปู่เทพซ้ำเลขให้อยู่นะครับ ย้ำเลขซ้ำเลขให้ชัดๆนิดหนึ่งนะครับมาดูกันแบบชัดๆนะครับ
เดี๋ยว
53กับ665นะครับสำหรับปู่เทพให้กับท่าน
53
ครับ ต้องเขียนใส่เสน่ห์จันแดงท่อน
โอ้ใบ
สองตัว53
นี่แหละนี่แหละ
ชัดแล้วบัดเทื่อนี้
ชัดเจ๋วแหววเลย
ชัดแจ๋วชัดแจ๋ว
หนึ่งสองสาม
แคปแคปครับแคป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 
ชัดแน่นอนฟั งนี่ชัด ผมสิอวยไปทาง
53
นะ โอเค
53 กับ
แคปแคปครับผม
ขอนิ่งๆนิดนึงขอ
665
นิ่งๆครับผม
นิ่งๆนิดนึง
อ่ะ
นับหนึ่งนับสองนับ
นี่
นี่ชัดเลยบาท
สามอ้าว
อ้าว นับหนึ่ง
ไม่ออกไม่ยอม
53
บ่ออกบ่ยอม
665
53665
5 3 6 6 5
ครับ
5 3 6 6 5นะครับ
53 กับ 665นะครับ
นะครับ ก็คงจะได้ยินเสียงก็พอแล้วนะครับชัดหรือไม่ชัด
สี่ ได้ยินแต่เสียง
ครับ
ก็
ชัดหรือไม่ชัดก็
ถ้ามองไม่ค่อยชัดก็ฟังเสียงไปด้วยเนาะ
แมน
ครับ
ฟังเสียงไปด้วย
งวดเมื่อกี้ผมฟันธงไปหาสาม
ครับ
ถ้าแมนออกหาสามผมสิไปจ้างแอนชัยยามิตรชัยนะครับมางานไหว้คู่ออกไม้ซ้ำคำเดือนสาม
อืม ครับ
ในเมื่อบ่ออกงวดนี้ขอแก้โต้พี่น้อง นะครับ ถ้าออก665กับ53ผมสิไปจ้างแอนชัยยามิตรชัยมาเลยครับ
อืมครับ
มางานไหว้ครูบูรพาจารย์ออกไม้สังขารเดือนสามอีก2 เดือนข้างหน้านี่เจอกันครับ
ครับ
ครับ
ยังเกงกับประมาณ500,000แหละพี่น้อง
53665
ครับ
นะครับ
53665
แมน
665 กับ53 ครับชัดครับชัดโอ้ชัดเจ๋วแหววเลย
ครับซาดบอพี่อุ สาวเพชร
ชัดค่ะ
ปีนิวครับ
ชัด
บ่าวทิดแกนครับ
ชัดชัดครับผม
ครับชัด ชัด
คนสุรินทร์ทีวีไอ้ายพองพองครับ
ชัดเจนครับชัดเจนครับ
ครับนิ่งนิดนึงครับนิ่งนิดนึงครับ
53665
ต้องขอขอบคุณนะครับ
ครั้งแรกใช่ไหมปู่ที่เขียนใส่
แมนครั้งแรกที่เขียนเลขใส่ใบเสน่ห์จันแดง
ครั้งแรก ใบเสน่ห์จันแดง
ครับ
ครับ
ครับ อ๋อบ่ออกบัดนี้สิไป
อ่ะ
อ่ะ
ออกบัดใด
บ่ออกงวดนี้สิออกงวดไหน
จัดนะครับ
แหม
53ย่ำคือเก่า
ครับ
ครับ
เมื่อกี้ฟันไปเลยเต็มๆ53ออก63 ขอแสดงความเสียใจกับพี่น้องน
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
ำนะครับ อย่าลืมว่า
อืม
บ่แน่เด้อพี่น้อง
ครับ
นะครับ มืออื่นพี่น้องไปต่างประเทศได้นะครับ
ครับ
วันจันทร์ครับ
วันจันทร์
ครับวันจันทร์พี่น้องไปได้หางแมนคลิปพี่ๆเพิ่นนะครับ
อืม
ลงท่าน
ครับ
ครับ ไปได้เลย แต่อย่าลืมเหล็กไงเฮ้า
ครับ
นะครับ สนับสนุนรัฐบาลไทย
อืม
บอสนับสนุนให้เล่นการพนันหรือหวยใต้ดินนะครับ
ครับ หยิบพอลอตเตอรี่มาได้ก็หยิบหม้องหันเด้อพี่น้อง
แมนครับ
โอเคนะครับ
โอเคครับ
ขอให้ทุกท่านโชคดีวันที่
โอเคครับ
ขอบคุณ
2 ธันวาคม
อาจารย์ปู่เทพมากๆนะครับที่แบ่งปันนะครับ
ครับ
ครับ
ค่ะ
ให้กับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
FC ทุกๆคน
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
นะครับที่มาติดตาม
ครับ
ขอบคุณ
ตัวเลขของวัน
ครับ
ค่ะ
นี้นะครับขอบคุณมากเลยคร
มอบเป็นของขวัญ
สวัสดีครับ
ับ
สวัสดีคร
ปีใหม่
ผมสวัสดีครับ
ับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณ
ปู่สวัสดี
สวัสดี
ค่ะ
ครับ
ผม
ครับ
ผม สวัสดีคร
เอาช็อตเด็ดหน่อัย
บ
ช็อตเด็ดหน่อย